สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไอก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการเดินทางขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปที่เดนมาร์กนะคะ ไอจะเดินทางไปหาพี่ไก่และคุณแม่นะคะ ซึ่งมาเยี่ยมน้องสาวที่เดนมาร์กค่ะ ไอจะขึ้นเรือที่ท่าเรือที่โกเทนเบิร์กนะคะ เรือของสเตียนาไลน์ค่ะ เสร็จแล้วไอก็จะไปลงที่เมืองเฟเดริกส์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าเฟเดริกส์ฮัมนะคะทุกคนเป็นท่าเรือที่เมืองนั้น แล้วก็เดี๋ยวพวกพี่ไก่จะไปรับที่นั่นค่ะ ปกติแล้วการเดินทางด้วยเรือนะคะ ไอจะไปกับพี่ขุนค่ะ เคยเดินทางนะคะ ขึ้นเรือเฟอร์รี่เนี่ยไปที่นอร์เวย์ แต่รอบนี้ไปคนเดียวเลยค่ะ ไอก็รู้สึกเกรงๆนิดๆนะคะ เพราะว่าปกติไอจะเป็นคนแบบว่ามักจะเมาเรือเมารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเรือนะคะ มันก็จะมีทางนะคะ เชื่อมไปที่ตัวเรือค่ะ การเดินทางคนเดียว
แต่จะบอกทุกคนว่าเที่ยวเรือของไออะ8โมงเช้าทุกคนรู้ไหมว่า คนเยอะมากแล้วก็แบบว่าทุกคนรอนะคะ พอขึ้นเรือไปก็จะทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยไออะไปต่อคิวทานข้าวเช้าไม่ได้ทานเลยค่ะ เพราะว่ามันเต็มนะคะไอก็เลยได้ดื่มแค่กาแฟแล้วก็ขนมนะคะ พอมาถึงนะคะ พี่ไก่กับน้องเขยก็มารับค่ะ แล้วก็เขาก็จอดให้ไออะชมวิวไปก่อนที่จะถึงบ้านนะคะ ทุกคน
อุ้ยทุกคนมาถึงเดนมาร์กแล้ว <laughs> มาถึงเดนมาร์กโอ้พี่ไก่สวยจังเลยวันเนี้ยโอ้มันเป็นอะไรที่สวยมากเลยพี่ไก่ ที่บ้านไหนไม่มีแบบนี้ ตรงเมืองที่ไออยู่ไม่มี ใช่ ตรงนี้มันก็จะอยู่ใกล้ทะเลทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ พร้อมกับคนสวยของเราหนูก็ไม่ได้เอาชุดแสกมา เสียเลยหนูขี้เหร่เลยเนี่ย <laughs> อันนั้นน้องเขยพี่ไก่ แอบดูข้างหลัง สวยสวยสวยโอเค ทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านน้องเจี๊ยบนะคะ อันนี้น้องเจี๊ยบน่ะออกไปซื้อของ เราก็จะมาชมสวนของเจี๊ยบก่อน <laughs> โดยมีคุณแม่เป็นผู้นำพา ดูสิเขามีบ้านผักนะคะ ทุกคนหนึ่งสอง greenhouse เขามีสองหลัง พื้นที่บ้านเขากว้างมากทุกคน
กว้างคักลูกเอ้ย
ไอ้ละอยากอยู่จังซี่ล่ะ ไอ้คือสบได้มีวาสนาได้อยู่ดอก
พุ่นนะพุ่นนะกว้างไปพุ่นนะลูก
อันนี้ไงอันเขาเรียกว่า
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ป่า
ใช่
เขาเรียกมันมีศัพท์ของมันอยู่นะเอ้าเก็บกินเฉย
กินเลยลูก
แม่เอาผักไอ้อย่างนะ
หอมต้นหอมลูก
ป้าต้มหอมคือเป็นกอบักใหญ่ท่ะเนาะ
หอมฝรั่งลูก
เดี๋ยวนะหนูจะรีวิว อันนี้เป็นดอกไม้ของเจี๊ยบนะคะ
บักอื้อพุ่นน่ะเห็นบ่อยู่ข้างล่างพุ่น
แล้วก็ดอกไม้ค่ะหมักอื้อแม่บอกหมักอื้อสีเหลือง อุ้ยเจี๊ยบน่าจะปลูกไอ้ฟักทองที่มันเป็นลูกสีเขียวๆอ่ะ มันพันธุ์นั้นอ่ะ พันธุ์นั้นเขาเรียกพันธุ์เดลิก้าหรืออะไรนี่แหละค่ะ มันเป็นหมักอื้อที่แบบมันตุ้ยเลยแม่ หน่วยมันจะเป็นสีเขียวๆ หนูน่ะเก็บเมล็ดมันไว้อยู่นะ แต่หนูไม่มีที่ปลูกเพราะบ้านหนูมันไม่มีพื้นที่มันเป็นแค่ทาวน์เฮาส์นะคะ ถ้าเป็นอย่างบ้านเจี๊ยบนี่ปลูกได้เลย พันธุ์นั้นน่ะ พันธุ์นั้นจะมันตุ้ยเลยแม่ เอาไปหนึ่งกินแห้งแซบ พันธุ์นี้มันจะเป็นเขาเรียกพันธุ์ในพันธุ์อะไรหนูจำไม่ได้แล้ว อันนี้ต้นหอม อันนี้สะระแหน่ ดอกกุหลาบเต็มไปหมด อู้แล้วก็นู่นนู่นที่ทางนู่นเขาก็จะมีเดี๋ยวนะ เขาจะมีดูไม่หมดแน่ๆวันนี้ อันนี้น่าจะเป็นต้น fig
ต้นบักเดือฝรั่ง
ใช่ต้นลูก fig ลูกมะเดื่อฝรั่ง แล้วก็อันนี้มะเขือเทศ ฝั่งนู้นก็
มาเบิ่งหน่วยใหญ่ๆผิด
อะไรนู้นมะเขือเทศอยู่ข้างในบ้านผักค่ะ Greenhouse ดูสุดยอดเลย
สวยมาก
อุ้ยแตงกวา แตงกวาเขา
เก็บกินซุมื้อยังว่าเรา
เก็บกินซุมื้อพุ่นน่ะนางเอกทุกคนใส่กระโปรงเขียวอำอายอยู่ ใส่กระโปรงสีเขียวลายอำอายอยู่นะนางเอกของช่องนางเอกของช่อง เอ้ยมีแต่อันสวยๆ อันนี้คือไฮเดรนเยีย แต่น่าจะเป็นไฮเดรนเยียฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่าดอกมันยังไม่มาหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นผักชีอะไรนะคะ ผักชีลาวหรือชีอะไรเนี่ย
มัน
น่ะแต่ลูกมันเหมือนผักชีนะพี่ไก่
ชีลาวแต่
โนเหมือนผัก
ต้นผักชีลาวติ
ผักอะไรอ่ะ หรือว่าเป็นหน่อไม้ฝรั่งเหรอ มันจะมีไม่ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง แต่เนี่ยมันจะมีต้นผักชีแทรกอะค่ะ คุณยาย เหมือนเป็นผักชีหอมอะค่ะ แทรกอยู่เนี่ยกลิ่นมันก็ใช่เลย
รู้จักต้นไม้เขาจักต้นเดี๋ยวสิพา
ใช่ ตัวนี้เป็นผักชีค่ะ แล้วมันก็แทรกด้วยเขาปลูกแทรกกันกับ
แม่นอยู่
กับหน่อไม้ฝรั่ง
แม่นบ่เดี๋ยวเด็ด
ใช่ใช่กลิ่นหอม ดูเมล็ดมันก็รู้ หูยทางนี้อีกสวนเขาน่ะ โอ้ยสะออน พี่น้องแมว พี่น้องแมว ไอกี้สะออนสวนเจี๊ยบ พี่น้องแมวอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ยังมันเท่าไหร่เป็น
อ๋อ นี่ไง พี่ไก่ดูนั่น
เออ
มันเป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
จ้า
อ๋อ นี่ก็หาได้ดู
เก็บให้กิน
นี่นี่นี่มันเป็นแบล็คเบอร์รี่แต่มันยังไม่สุกอ๋อ
ฝุ่น
ราสเบอร์รี่หรือแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ค่ะ มันเป็นราสเบอร์รี่ค่ะทุกคน ราสเบอร์รี่ไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่ไอ้ก็พูดมั่ว นั่น นั่นไงมันมีลูกนึงกำลังสุกไอเก็บกินได้ไหม
ทางพี่ได้
มีการถือวิสาสะเก็บเลยนะคะ ทุกคนเจ้าของบ้านเขาไปตลาดเราก็แอบเก็บค่ะ ตึง อ้าวมันยังไม่
นี่มาทางพี่
ทุกคนมันยังไม่งอม <laughs> ทุกคน ถ้าเราเก็บแล้วมันไม่หลุดแสดงว่ามันยังไม่สุกดีค่ะพี่ไก่
จ้ะ
จี้ พี่ไก่
อืม อร่อยไหม
พี่ไก่ใหญ่ ไอชอบเรียกพี่ไก่ใหญ่ เพราะว่าที่บริษัทเราแต่ก่อนมีพี่ไก่น้อยด้วย มีพี่ไก่อยู่สองไก่ค่ะทุกคน อันนี้นะไก่ใหญ่แต่ตัวเขาเล็กๆนะ แล้วก็พี่ไก่น้อยก็จะ
จะตัวเล็กกว่านั้นอีก
ตัวเล็กกว่านี้อีก <laughs> แต่ตอนนี้นะไอ้ใหญ่กว่าทุกคนแล้วทุกคน
นี่นี่อีกนี่น้องไผ่
<laughs>
ยายบอกว่าให้เก็
แล้วก็เนี่ยจะเป็นอเมริกันบลูเบอรี่ค่ะ
บตอนดำ
ใช่ต้องกินที่ลูกสุกๆ
ๆ
เป็นอเมริกันบลูเบอรี่
นี่ดำ
นี่อันนี้สุกแล้ว
เอาไป
อันนี้ก็เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่มาแอบเก็บผลไม้เขากินค่ะ อันนี้คือบลูเบอรี่ค่ะ แต่ว่ามันตัวนี้มันจะเป็นอเมริกันบลูเบอรี่เนาะ
อืม สม
หวานแล้ว หวาน ทุกคนพี่ไก่เสิร์ฟ อยากจะบอกว่า ดูหน้าตัวเองนะแห้งมาก นอนไม่หลับมา เมื่อคืนก็นอนน้อยมาก นอน5 ทุ่มตื่นตี 4:30
มีม้า
อร่อย
อืม นี่ต้นอัน
เวลาเราพักผ่อนไม่เพียงพอหน้ามันจะแห้งทุกคน
หมากไม้น้องไอ้ฝุ่นหมากไม้บอกยุ่ง
น้องม้า อุ้ยม้าตัวนี้สวยจัง
นี่อยู่ซีโต
อันนี้เป็นของใครคะ คนข้างบ้านเนาะ
ของอนัท
ของอานัสใช่ไหม
กับของพี่สาวใช่ ของเบลล่า
นี่ ก็ของแฟนน้องเจี๊ยบค่ะทุกคน ก็คือของน้องเจี๊ยบนั่นแหละเนาะ
ของอิซาเบลล่าม้าลูกสาว
อ๋อ เป็นม้า เป็น อันนี้ก็จะเป็นคอกม้าของ น้องเขยพี่ไก่อะพูดซะว่าน้องเขยนะคะ กับลูกสาว อุ้ยอันนั้นน่ะ เราน่าจะออกไปเก็บกินเนาะ อยากลอง
ไปปะล่ะ
มันเป็นพลัมป่า
พาไป
พลัมป่าหรือแอปเปิลป่านี่แหละทุกคน เดี๋ยวมาจิ้มจิ้มพริกเกลืออร่อยนั่นน่ะ
มาทางพี่
ส่วนตัวนี้เป็นกูสเบอรี่นะคะ ที่บ้านไอมีต้นเล็กๆ เพราะว่าด้วยพื้นที่ไม่มีให้ปลูกมันก็เลยไม่โตนะคะ ส่วนพวกนั้นก็จะเป็นแอปเปิลต้นแอปเปิลมีเยอะมากค่ะ มีอยู่รอบๆสวนเลย เราเก็บกูสเบอรี่พี่ไก่ชิมกูสเบอรี่ยัง
ชิมแล้วอร่อย
ใช่
หวาน
เอาไปทำขนมก็อร่อยกินสดๆก็อร่อย
เหรอ ที่กินซุมื้อกิน
นี่คือกูสเบอรี่ค่ะ <laughs> ทุกคนมันเป็นทริปที่มาเดนมาร์ก เป็นทริปที่คุ้มมาก เพราะว่าไอได้มาเก็บกินผลไม้จากต้น
พาน้องไอมาบ้านนอก
บ้านคนอื่น บ้านคนอื่นนะแล้ว
พามาบ้านนอกเด้อว่าแม่น
ก็เก็บกินที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ด้วยที่สำคัญนะนะ
ในเมืองเด้อ จักหน่อยเจี๊ยบมันก็สิอยากหัวเด้อ
อืม อร่อย
นี่มา
ดูสิแอปเปิลต้นเตี้ยๆก็มีลูก ลูกเต็มเลย คือเขามีปุ๋ยดีด้วยแหละเนาะเขาเลี้ยงมาเขาก็ใส่
ไอ้นี่มันมีปุ๋ย
ใช่ อันนี้คือลูกพลัมค่ะพี่ไก่นี่ไง พลัม พี่ไก่รู้ไหมว่าจะเป็นมัน
พรุนน่ะเหรอ
พรุนก็คือผลิตผลของพลัม
เออ
เวลาเขาเรียกเขาจะเรียกพลัม แต่เวลาเราเอาไปทำเป็นไอตัวที่ตากแห้งหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกลูกพรุนตัวนี้สุกแล้วค่ะ กินได้เลย
กินเลยค่ะ เมื่อวานพี่ก็ไปเก็บทางโน้น
กินยัง พี่ไก่ชิมยัง
พี่กินแล้ว
เหรอ
จ้า
อ้าว
เดี๋ยวมาหรอ
ทุกคนเจ้าของบ้านมาแล้ว เจ้าของบ้านมาแล้วเราต้องรีบกินค่ะ เดี๋ยวเขาเห็น <laughs>
หวานปะ
อร่อย
อืม
แต่ก่อนบ้านคุณย่ามีต้นใหญ่ ๆ เลย
นี่อีกลูก
แกตัดทิ้ง
สุกยังนี่
สุกแล้วค่ะ
เจี๊ยบใช้แขกเขามาบุกสวนเจี๊ยบแล้ว อร่อย
อร่อย พี่ไก่
อืม
มันดีเนาะ ดีต่อใจไหมพี่
อืมอร่อยค่ะ
ต้นนี้ยังไม่สุกเอใช่ไหม
ใช่
บ้านเฮาเอิ้นอย่างนะ โอโลนซาอะไรนะ
จ้า
โอโลนซา ไอยังนึกได้อยู่นะ โอโลนซา แม่นอยู่บ่พี่ไก่เบ้าถึกอยู่บ่
แมนเป็นเปนอน
เออ
มาปู
พี่ไก่ลองไปนั่งซิเป็นนางแบบให้หนูหน่อยไหม
มันกางมุ้งให้พี่ ให้พี่มันนั่งมานอนอยู่นี่
นอนนี่ได้ไหมตอนกลางคืน เรานอนได้ไหม
อุ้ย
หนาวเหรอ
เจอมันหนาว
เฮ้ย มันดูดีอ่ะทุกคน ดูสิเหมือนนางเอกเลยเนาะ
<laughs> พี่ก็มานอนอยู่นี่ล่ะ
นางเอก นางเอกนั่งโอโลนซารอพระเอกมารับ
มันมากางมุ้งให้พี่ แล้วก็เอาเสื่อมันปูนอนได้แป๊บเดียวฝนตก
นี่แหละอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อากาศดี
It'll be wet.
Yeah, I'm not sure what is that.
Don't know what I call. The apela.
It's not plum, right? I think it's plum.
Plums are on the other side.
Plum. Yeah.
Plums are over there.
Made to
มันคล้ายๆ ลูกพลัมป่าทุกคน
day.
แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่กินแล้วอร่อยอ่ะ อาจจะเก็บไปกินกับพริกเกลือ
Don't remember it. It's called
โห ตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
Your food.
เหมือนเขาอยู่
You made
เขาเรียกอยู่แบบ
When
ชนบทนะคะ
Last day.
แต่มันเป็นอะไรที่สวยมาก นี่ไง
In last
กินข้าวคอยกันหิวตัว แล้วหมู่บ้านเขาได้กินข้าวเที่ยงตอนไหน ไม่
แอบถ่ายคลิป
กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสาม
ขั้นไหนไอ้มาแต่หมู่บ้านเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวทางเหนือเนาะเฮาเลยเนาะอีสาน
ว่าเป็นหยัง อยู่ในถังนี่ล่ะอยากได้หยังก็บอก หอม
นี่อันดำๆนั่นอันถุงนั่นน่ะ
ไอมีไอยาหม่องอยู่นะแต่อยู่ในกระเป๋ายาหม่องน้ำอะค่ะ
เออนี่แหละว่างละดีที่สุดเลย
นั่นน่ะถุงนั่นมันเป็น
ตายแล้วฉันหมานเธอฉันหมาน เธอ สวยมาก
ตาดีเว้ย
คุณยายจะได้กินเห็ดแล้วเดี๋ยวนะแต่อันนี้เราต้องตัด
นี่อันนี้งาม พี่ใหญ่เดดูดีๆนะ
เดี๋ยวแม่แบบแป๊บนึง
เฮ้ยระวังมีดเด้อ
มันจะไม่อยากเอาดินเข้ารถนะคะคุณยาย
เอา อุ้ยหนูไม่
แป๊บนึงนะคะ
ฮะ
แม่ถือไว้ก่อนแป๊บนึง
อันนี้อันนี้ น้ำเหรอ
อ่ะพี่ไก่เก็บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใหญ่เห็นไหม
แต่ว่ามันจะเป็นหนอนนิดนึงเราก็เดี๋ยวเราไปดู
ไอ้
ตัดหากมันเหรอลูก
โอ้
ใช่แล้วก็ตัดขาเลยพี่ไก่
โอ้แต่แมนว่าเขา
ตัดรากออกเลยนี่ตัวนี้เข้าอยู่
ปลายมันน่ะลูก
อุ้ยอันนี้สวยสวยพี่ไก่สวย
อ๋อเหรอนี่เรียกว่าสวยเหรอ
ตาดีแต่ว่า
สวยอยู่แต่ว่ามันก็จะมีหนอนนิดๆเดี๋ยวเราไป
เอานั่นล่ะมีหนอนกินนั่นล่ะมันจัง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เย
เย้้ อ่ะตัวนี้เป็นเค้กกล้วยหอมตัวท็อปปิ้งนี่เป็นอะไรนะคะช็อกโกแลตใช่ไหม
เป็นช็อกโกแลตสีขาว
ช็อกโกแลต
white chocolate and dark
and dark dark and white แต่ว่าตัว
yeah
dark จะอยู่ข้างล่างตัว white จะอยู่ทับข้างบนนะคะ
ใช่ให้ชิมดู
นี่ค่ะ นี่ค่ะคน create นะคะ
นาย
แต่ว่าไหนดูขอดูใกล้หน่อยค่ะขอดูใกล้หน่อยจึง โอ้ว้าว
ได้ป่ะ
มันแบบมัน moist มากอ่ะมันเขาเรียกอะไร
มันร้อนอ่ะ
ฉ่
มันฉ่ำอ่ะ
ใช่แล้วกลิ่นหอม เรามาดูต้นพริกของน้องเจี๊ยบนะคะ พริกน่าจะเป็นพริกของพันธุ์สายพันธุ์ไทยเนาะตัวนี้พี่
ำเนี่ย
โห ต้นสูงมาก ต้นสูงเท่าไอเลยอะ <laughs> หรือไอเตี้ย หรือต้นพริกมันสูง <laughs> อุ้ยสะออน อุ้ยดู
น้องใหม่มาดูต้นพริกฝั่งนี้นี่
แต่อันนี้ มันไม่น่าจะเกิดทันพี่ไก่ดูมันเยอะไปน้องเขาแบ่งเขาแยกไม่ทัน
อ่า นี่อันนี้ดูมาดูพริกอะไรไม่รู้
อันนี้น่าจะเป็นพริกที่เผ็ดที่สุด
เหรอ
น่าจะเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดหรือเปล่า ในโลกหรือเปล่าตัวนี้น่ากลัวมากมันฆ่าเราได้เลยนะ
อะไร
ฮาบาเนโร
เอ๊ะมันเผ็ดมากเหรอ
เดี๋ยวนะ ชื่อของมันเดี๋ยวไอจะเอาไปดูในนั้นน่ะ ตัวนี้เป็นลูกพีชค่ะทุกคน กำลังเกิดผลเต็มไปหมดเลย แล้วน้องเจี๊ยบเขาก็เอาดอกไม้นะคะดอก คาลันโชค่ะมีคาลันโชด้วยแล้วก็เอามาประดับตรงนี้นะคะ นี่พิกุเนีย อุ้ยสวยสวยสวย ส่วนซุ้มนี้คือซุ้มของแบล็คเบอร์รี่ซึ่ง แบล็คเบอร์รี่นี่เราน่าจะได้เก็บช่วงประมาณ กลางๆเดือนสิงหาไปจนถึง ไปถึง ต้นกันยาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน พี่ไก่กำลังเก็บเดี๋ยวนะเอาพี่ไก่อ่ะ
เอาน้องไอ
thank you ค่ะ พี่ไก่ใจดีเก็บให้ ทุกคนจะมาอยู่บ้านเขาคืนหนึ่ง เขาก็ต้อนรับขับสู้ดีมากนะคะกับข้าวกับปลาเต็มที่แล้วก็ยังมาเก็บของเขากินอีกค่ะทุกคน เก็บกินไม่พอนะคะทุกคนเก็บไปเก็บกลับสวีเดนด้วยนู่น ผักนะคะแล้วก็มี ไอเอาลูกพลัมป่าไปด้วยนะคะเอาไปกินแก้เมาเรือ ได้แตงกวานะคะแล้วก็ แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่เนี่ยไอไม่เอาไปแต่ไอจะเก็บกินตอนนี้แหละเพราะว่าเพิ่งจะกินข้าวเสร็จนะก็จะมา เอาแบล็คเบอร์รี่ตบตูด เนี่ย ปึง อยู่ข้างในอะสุกเยอะ
ต้นสตรอเบอรี่มันหมดแล้วมันว้ายแล้ว
เชอร์รี่มันหมดแล้วค่ะ จริงๆบ้านเขามีต้นเชอร์รี่ด้วยนี่ ทุกคนเดี๋ยว โอ๊ย เปรี้ยวได้ใจอยู่นะ
เปรี้ยวค่ะ
มันมีตัวขึ้นราด้วยต้องระวัง ใช่ไหมส่วนตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่ค่ะทุกคน ราสเบอร์รี่เยอะเลยนะคะต้นมันแต่ว่า ลูกมันยังไม่ค่อยสุกทุกคน มันเพิ่งจะเริ่มสุก
บอกหอยทากเต็มเลย
สายตานั้นก็เหลือบไปเห็นต้นองุ่นของเขาที่มันลามอยู่ตรงนู้น แต่ว่านู่นค่ะ เขียวๆตรงนู้นค่ะอันนั้นคือต้นองุ่น
จ้า เพิ่นบอกพี่อยู่
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่งนะคะที่สามารถนั่งชิลแล้วก็ เอาจริงๆนะพี่ไก่ เราสามารถนั่งดื่มไวน์กันตอนเย็นได้เลยตรงนี้นะคะใต้ต้นไม้
นี่เบิ่งฟอกมาเวลาเขาแล้วเวียกเขาเขาสิมานั่งอยู่
ใช่ใช่ ถึงเวลาเดินทางกลับไปโกเทนเบิร์กสวีเดนนะคะมีสองสาวตามเราไปด้วยค่ะสองสาวตามเราไปด้วย <laughs> ส่วนอีกคนนึงนั้นไปส่งค่ะ
สาว
ไปส่งถึงท่าเรือแล้วก็จะกลับ <laughs> คุณยายไหวไหมคะ
ไหว
เดี๋ยวจะพาไปเดินอ้อมเมืองอีกนะคะพรุ่งนี้นะคะ มุมนี้ถูกใจใคร มุมนี้ถูกใจใครอุ๊ย <laughs> มุมนี้ถูกใจใครนะ วอดก้า วอดก้า เออ อะไรอีก เรามาถึงสวีเดนก็ประมาณ2 ทุ่มครึ่งค่ะ แต่ว่ากว่าจะลงจากเรือแล้วก็ไปรอรถนะคะ พี่ขุนเรียก Uber ให้มารับพวกเรา 3 คนค่ะ ก็ไปถึงบ้านน่าจะประมาณ3 ทุ่มกว่าๆค่ะ
ลงจากเรือแล้วเราก็เก็บภาพนิดหน่อยค่ะทุกคนช่วงรอรถมารับเนาะถึงบ้านไอกับพี่ไก่นั้นน่ะก็ฉลองกันนะคะ ดึกดื่น ตอนเช้าไอพาพี่ไก่กับแม่มาเยี่ยมชมที่อีเกียค่ะ หลังจากนั้นเราก็เข้าเมืองค่ะทุกคนไอพาแม่กับพี่ไก่ไปชมสวนดอกไม้ที่เมืองโกเทนเบิร์กค่ะ ดอกไม้กำลังเบ่งบานนะคะ โดยเฉพาะดอกกุหลาบค่ะทุกคน วันนั้นแดดร้อนมากๆเลย คุณแม่ก็เหนื่อย แต่ว่าใจสู้มากๆค่ะ
พี่ไก่กับคุณยายกำลังดูเขาล่องเรือ อาหารเลี้ยงแขกก่อนกลับไปเดนมาร์กนะคะ ทุกคนค่ะ ลาบงัววะติอันนี้แกงหน่อไม้ใส่เฮ็ดใส่ซัมมะปิซัมมะปอยจ้ะ เออ มีพักพร้อม ผู้นั่นก็ว่า
สาม
โอ้ยลูกแม่หิวข้าวแล้วข้าวเที่ยงไม่ได้กินนะยายเนาะ พี่ไก่ไป จัดการ
ขอบคุณนะคะอร่อยค่ะ
เส้นแสบค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ครัว
พี่ไก่โกหกเพราะพี่ไก่ยังไม่ได้ชิม
ทริปสั้นๆของพวกเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พี่ไก่กับแม่เดินทางกลับเดนมาร์กช่วง3 ทุ่มด้วยเรือเฟอร์รี่ค่ะ